สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้ EP 22 นะครับผม รายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้ครับเป็นรายการที่เอา topic เด่นๆเอาเรื่องราวเด่นๆในช่วงนั้นที่เป็นกระแสมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งเฮ้ย topic หรือ comment อันไหนดีหรือไหนโดนวะ ถ้าชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะฮะ อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชม เสนอแนะมาได้นะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากแชร์คนอื่นให้ได้เห็นนะครับฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้และจะดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรแต่ผมมั่นใจแล้วว่ามันโดนแล้วก็มันโดนแล้วก็มันโดน3โดนแล้วฮะ เข้าฮอตแล้ว3โดนเนี้ย ไม่ใช่ครับไป และ topic ในวันนี้นะครับก็คือ PM 2.5 แล้วก็ฝุ่นพิษนะครับที่ติดเทรนด์ทั้งคู่เลยครับ ถึงมันเล็กครับแต่ปัญหามันไม่เคยเล็กนะครับ บอกก่อนเลยว่าตอนนี้ผมเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าเจ็บตรงหน้าอก เหมือนโดนหักอกนะครับไม่ใช่ มันเหมือนกับเวลาเราสูดเข้าทุกวันเราเหมือนสูบยาพิษตลอดเวลานะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูแล้วไปเจาะลึกกันดีกว่าว่า2แฮชแท็กหรือว่า2คอมเมนต์หรือคอนเทนต์นี้นะครับเป็นอย่างไรและมีอะไรที่น่าสนใจอย่างไรบ้างจากท่านผู้ชมทางบ้านครับไปโพสต์แรกครับมองไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่นสังเกตอาการฝุ่นนำเดอร์ครับแฮชแท็กฝุ่น PM 2.5 แฮชแท็กฝุ่นพิษนะครับก็มี สังเกตอาการเบื้องต้นจากกทมนะครับเขาให้คำแนะนำเป็น print ad มานะครับสังเกตอาการเบื้องต้นเมื่อได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ครับ1ครับระคายเคืองแสบตาตาแดงครับ2ครับระคายเคืองผิวหนังผื่นคันนะครับ3ครับแน่นหน้าอกหายใจลำบากครับ4ครับแสบจมูกน้ำมูกไหลคัดจมูกครับเป็นภาวะจากฝุ่น PM 2.5 ทั้งนั้นนะครับ และผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจผู้สูงอายุเด็กผู้ป่วยเรื่องหอบหืดนะครับอาจมีอาการที่รุนแรงกว่าคนปกติครับจึงควรดูแลสุขภาพเป็นพิเศษครับหากยังไม่ดีขึ้น ให้รีบไปพบแพทย์นะครับไม่ใช่ควรนะครับรีบไปพบแพทย์นะฮะ เราจะใช้คำว่าควรไปพบแพทย์นะครับก็สังเกตอาการคนรอบตัวดีนะครับก็ถ้ามีอาการอย่างว่าเริ่มหนักขึ้นนะครับให้ไปพบแพทย์ใกล้บ้านท่านนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับผมเผากันต่อไปเผาวันนี้แฮชแท็กฝุ่นพิษนะครับก็ตามที่เห็นแล้วฮะ ก็ กระจุกก็จะอยู่ทางเพื่อนบ้านเรานะครับแล้วก็ของเราก็มีบ้างนะครับฉะนั้นผมจะบอกก่อนเลยว่าการเผาผมเข้าใจในมุมของเกษตรกรหรือว่ามุมที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการทำไร่นาหรือว่าการทำไร่อ้อยอะไรอย่างนี้หรือว่าไร่ต่างๆนานาที่ต้องใช้การเผาแทนการไถกบหรือว่าอะไรทั้งสิ้นครับที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าครอบครัวทางญาติทางพ่อแม่ผมทางพ่อผมเขาเป็นชาวนาอยู่แล้วครับฉะนั้นการไถกลบน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้หน้าดินไม่เสียดีที่สุดนะครับผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีไม่ดีนะแต่แค่จะบอกว่าพอเผาปุ๊บนะเข้าใจว่ามันมีแค่ไม่กี่ช่วงแต่ช่วงนี้และเรื่องของเอลนิโยลานินญากำลังมาครับ เป็นอากาศแบบปิดแล้วเปลี่ยนฤดูแบบใหม่ๆฉะนั้นการเผามันเลยเกิดการอบอวนอากาศไม่ถ่ายเทมันก็เลยเป็นโดมแบบที่มึงเห็นกันน่ะ เอาง่ายๆเครื่องบินแม่งยังเห็นน่ะ เหมือนมึงเปิดอันติตลอดเวลาเก็ตป่ะ เอาแค่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่แค่จะบอกว่าขอความร่วมมือดีกว่าเพราะว่าฝุ่นก็คือทุกคนก็สูดกันแล้วเกิดมะเร็งมันไม่ค่อยได้เกิดวันพรุ่งนี้วันนี้วันพรุ่งนี้หรอกแต่มันเกิดระยะยาวไงมะเร็งอ่ะเข้าใจป่ะ อย่าเล่นนะเว้ยมะเร็งมายิงไม่เอา นะครับด้วยความเป็นห่วงครับดูแลสุขภาพท่านๆดีๆนะครับก็เช็คฝุ่นกันนะครับก็แถวบ้านผมก็มีความอยู่สูงครับแต่ก็มันมีเรื่องต้นไม้ก็จะช่วยได้นะครับแต่ตอนนี้คือต้นไม้ไม่ได้มีแล้วเพราะต้นไม้จะช่วยในการดูดซับฝุ่นในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเป็น คาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจนอะไรเงี้ยครับมันช่วยได้พอสมควรครับแต่ต้นตอคือการเผาหรือว่าการ รถยนต์เชื้อเพลิงที่เผาไหม้หรือเครื่องสันดาปไม่สามารถเผาไหม้ได้หมดก็จะเป็นเขม่า เป็น PM2.5 นะครับก็ลองดูกันดีๆครับผมเอาละครับโพสต์ข้างบนนะครับเป็นโพสต์ที่ reply อันนึงมานะครับอันล่างนะครับที่เขียนว่าผู้ว่าแฮชแท็กชัชชาติคะมันหนักเกินไปมากๆแล้วควรทำอะไรสักอย่างไหมแล้วก็เครื่องหมายถามคำถามครับ ออกไปข้างนอกเหมือนฆ่าตัวตายครับแฮชแท็กฝุ่นพิษนะครับ ข้างล่างครับกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวดีที่ไม่ตายครับฝุ่นแฮชแท็กฝุ่น PM 2.5 แฮชแท็ก PM 2.5 นะครับผม ครับ เดี๋ยวนะสีม่วงเลยเหรอ เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วนะ จริงจังปะเนี่ย ไม่มันไม่ใช่แล้วนะเหมือนเราต้องใส่หน้ากากชุดอวกาศตลอดเวลาอย่างนี้เหรอ ควรต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพรบอากาศสะอาดคนต้องออกมาได้แล้วนะจริงๆ ที่เรื่องที่แบบอะไรที่ไม่สำคัญเรื่องแบบ ไม่พูดละกัน แม่งเล่นกันไวใช่ไหมสัตว์ แต่เรื่องการที่มันเขาเรียกว่าใช้คำว่าประชาชนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งที่ควรจะได้รับอากาศสะอาด สิ่งแวดล้อมไม่ดีทำไมไม่ได้รับวะ กูจ่ายภาษีก็จ่ายเหมือนกันนะ กทมไม่ประกาศ work from home หน่อยล่ะคะ นักเรียนจะไม่ไหวนะคะ เด็กอายุน้อยๆต้องฝ่าฝุ่นไปเรียน ผู้ใหญ่ยังไม่ไหวเลยครับ แฮชแท็กฝุ่นพิษ แฮชแท็กฝุ่น PM 2.5 แฮชแท็ก PM 2.5 นะครับ จริงๆเป็น 25 แต่คือต้องอ่าน 2.5 ถ้า 25 มันใหญ่ไป สุดยอดครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านหรือรับชมด้วยนะครับผม เอาละฮะ ที่กล้าพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นความผิดฝ่ายอนุรักษ์นิยมครับ ก็นั่งเป็นรัฐบาลมีอำนาจเต็มกันอยู่ 9 ปี แต่ฝุ่นพิษมีแต่จะเพิ่มจะเพิ่มครับ บอกมาจากประชาชนเผาก็ออกกฎหมายดำเนินการบังคับไปใช้สิ บอกต่างประเทศเผาก็ตั้งโต๊ะหารือภูมิภาคผลักดันร่วมกันสิ ไม่ใช่นั่งดูครับ ข้อความข้างล่างก็มีความเห็นด้วยครับ เรื่องของการใช้กฎหมายแล้วก็การพูดคุยเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านครับในละแวกใกล้เคียงเนี่ยครับขอความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับ สุดยอดครับเข้าคอมเมนต์นี้นะ วันนี้ครับฝุ่นพิษ PM2.5 ขั้นสีแดงครับ ประเทศไทยรั้งอันดับ 17 ของโลกนะครับกทมเกินค่ามาตรฐาน 69 พื้นที่ครับ คืออันดับของโลกอันนี้ไม่ใช่อันดับที่ดีนะฮะ เป็นอันดับที่เกินเยียวยาฮะ 17 เลยนะเว้ย แต่ก่อนติดอันดับ 1 ก็มี สุดยอดนะฮะ โพสต์ข้างบนครับเป็นการ reply โพสต์ข้างล่างมานะครับผม ประเทศจีนเพิ่มพื้นที่สีเขียว ไทยเผาสูด PM 2.5 ตายเพราะมะเร็งปอดครับ สูดคือการสูดดมเข้าไปในความหมายอันนี้นะฮะ เอาละครับ และข้างล่างเป็นข้อความที่ถูก reply มาครับ ก็เขียนไว้ประมาณว่า ในขณะที่โลกกำลังรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ จีนมีความโดดเด่นด้านการปลูกป่าจำนวนมากมายมหาศาล และความพยายามในการทางเพิ่มทางการเกษตรนะครับ จีนเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนให้เกิดสีเขียวทั่วโลกครับ แล้วก็แฮชแท็กนะครับ ความทันสมัยของจีนหรือว่า Chinese Modernization นะครับ Modernization ขออภัยครับ Modernization นั่นแหละฮะ จะเป็นการเมืองก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าทุกอย่างทุกตอนต้องมาจากภาครัฐ หรือว่าการทำกฎหมายหรือว่าการพูดคุยในเชิงการทูตอะไรหลาย ๆ อย่าง อยู่กับรัฐบาลครับ ฉะนั้นไม่แปลกที่จะพูดถึงรัฐบาลครับ ถ้าไม่รู้กระบวนการครับ ลอกมาเลยได้เลยก็ได้ฮะ ลอกมาเลย เชื่อกูเด็ ผมไม่ต้องพูดถึงวิธีการที่นั่งดูแล้วบอกว่าผมจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือว่าตกใจอะไรไม่เอานะ ขออนุญาตเข้าถึงการเมืองครับ เพราะว่ามันมีผลและอยู่กันมาเกือบจะปีแล้วนะเว้ย ยังไม่รวมถึงผู้ว่าท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ได้ตำหนิหรืออะไรครับ แต่ยังไม่เห็นการที่จะทำอะไรเป็นรูปธรรม แล้วมันมีการขึ้นไปของกราฟ หรือว่าการเห็นหรือว่าการวัดของฝุ่นมาก ข้อแรก ข้อที่2ครับ แอปตอนนี้ผมดูแต่แอปต่างประเทศ เพราะว่าผมมั่นใจในแอปต่างประเทศมากกว่า ยังไงก็เห็นตัวเลขชัดเจนครับ เพราะว่าการใช้แอปต่างประเทศมีการเทียบเคียงกับต่างประเทศครับว่าอ๋อในช่วงนี้โลกมันเป็นยังไงฉะนั้นอยากให้รายงานผลแบบจริงใจและรายงานผลหรือมีการตื่นตัวกันมากกว่านี้ครับการที่ PM2.5 อยู่ในปอดเป็นอันตรายมากกว่าการที่ หลายๆอย่างแล้วกันไม่ขอพูดถึงแต่เขาจะบอกว่าอันตรายมากๆครับฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนหรือคนที่ดูอยู่นะครับรับมือตื่นตัวด้วยความระมัดระวังนะครับและก็ดูแลตัวเองกันดีๆครับผมถ้ามีอาการข้างต้นอย่างที่ผม พูดไปตั้งแต่ต้นนะครับมันจะมีอาการมากมายก็ให้รีบไปพบแพทย์นะครับด้วยความเป็นห่วงครับผมขอให้พี่น้องคนไทยมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโรคนี้นะครับเราจะไปด้วยกันอีกแล้วนะฮะโดยประชาชนเพื่อประชาชนครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคอนเทนต์นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้และยินดีต้อนรับยินดีรับฟังและยินดีปรับปรุงครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องเราและเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับอย่าลืมครับถ้ามีอาการหนักมากๆแนะนำไปหาคุณหมอแล้วก็ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับแล้วก็เรื่องนี้เราต้องตื่นตัวกันแล้วก็ช่วยกันป้องกันนะครับ โดยประชาชนเพื่อประชาชนนะครับผม ครับประมาณนั้นแหละครับขอให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับเลิฟทุกคนสวัสดีนะครับ